เข้ามาเมนู aia iservice นะคะ ผ่าน Google หรือผ่านแอปพลิเคชัน aia iservice ในมือถือได้ทุกรุ่นเลยนะคะ เลือกกรมธรรม์ที่ต้องการตอบรับกรมธรรม์ค่ะ เลือกคลิกเพื่อทำรายการ เช็ครายละเอียดนะคะ แล้วยินยอมรับเงื่อนไขกรมธรรม์ตรงนี้ค่ะ แล้วกดถัดไป ตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อยแล้วก็กดถัดไปค่ะ ใส่ OTP ที่ได้รับทางมือถือหรือทางอีเมลก็ได้นะคะ ที่ลงทะเบียนไว้ตอนสมัครทำประกันค่ะ แค่ง่ายๆแค่นี้ค่ะ ก็ตอบรับกรมธรรม์สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
I put on for my city, you know I always. Hey, I do it for love. I do it for love. I put on for my city, you know I always.